กลับมาไลฟ์ต่อแล้วนะคะ มีใครอยู่ไหม เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไฟลุกมาก ต้องรีบลุกขึ้นจากตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะได้อัญเชิญนะคะ ท่านแม่กาลี พระพิฆเนศ พระบิดาศิวะ พระแม่ลักษมีนะคะ มาร่วมเป็นพิธีในการจุดเทียนนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ขอทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมลงชื่อจุดเทียนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักหน้าที่การงาน การเงินนะคะ และก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ให้มลายหายสิ้นไป ให้ไฟนะคะ แห่งเทียนนี้แผดเผาเสนียดจันไรนะคะ ความไม่ดีความโชคร้าย หรือแม้กระทั่งฝันร้าย คนเลวคนชั่วคนไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณทุกคนนะคะ ที่ได้ร่วมลงชื่อจุดเทียนในครั้งนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เห็นแสงไฟแล้วต้องรีบอธิษฐานขอพรนะคะ ทุกเรื่องที่คุณปรารถนา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ กับชีวิตของคุณทุกคนนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ เมื่อกี้พอดีว่าไฟมันลุกมากนะคะ ก็เลยต้องรีบถอยเอากล้องออกจากตรงนี้นะคะไฟลุกโชติช่วงมากเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เทียนน่ะก็จะไหม้หมดแล้ว แต่ไฟเนี่ยยังอยู่นะคะ อยู่เป็นชั่วโมงนะคะ กว่าที่ไฟจะมอดหมดนะคะ เป็นชั่วโมงเลยนะคะ เห็นองค์มหาเทพมหาเทวีนะคะ ก็อธิษฐานขอพรได้เลยนะ สำหรับคนที่มาลงชื่อจุดเทียน การจุดเทียนนี้นะคะ คำอธิษฐานขอพรจะสัมฤทธิ์ผลสำหรับผู้ที่ลงชื่อจุดเทียนเท่านั้นนะคะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าแบมเป็นคนถือกล้องเองนะคะ มีใครเข้ามาบ้างแล้วคะ สำหรับมีคนที่จุดเทียนนะคะ ลงชื่อจุดเทียนเข้ามาบ้างไหมคะ เมื่อกี้มีอยู่10กว่าคนที่เข้ามาดู ทีเนี้ยไฟมันลุกแรงมากนะคะ แบมก็ต้องรีบลุกขึ้นนะคะอธิษฐานขอพรกันได้เลยนะคะ สำหรับคนที่ลงชื่อจุดเทียนนะคะ แต่ถ้าหากใครที่มาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ ก็ไม่เป็นไร อยากจะดูก็ดูได้ แต่คำอธิษฐานขอพรจะเกิดผลกับผู้ที่ลงชื่อจุดเทียนเท่านั้นนะคะ จุดเทียนสะเดาะเคราะห์สืบชะตารับโชคนะคะ วันนี้รอบวันที่ 21 มกราเป็นทั้งวันพระนะคะ เป็นทั้งวันตรุษจีนนะคะ แล้วก็เป็นทั้งวันมหาชัยโชค มหาอมฤตโชคนะคะ เป็น3เด้งเลยนะคะ วันนี้นะฤกษ์มงคลนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ใครที่เข้ามาลงชื่อจุดเทียนกับแบมนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ วันนี้นะคะ ลงทุนยกพระ <laughs> จากในห้องพระนะคะ ออกมาเป็นพระประธานในการจุดเทียนเลยนะคะ ทุกๆพระองค์นะคะ 4 พระองค์นะ พระแม่กาลี พระศิวะ พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมีนะคะ อย่าลืมอธิษฐานขอพรกันนะคะ สำหรับคนที่ลงชื่อจุดเทียนนะ คุณต้องการอะไรปรารถนาสิ่งใดขอให้คุณอธิษฐานได้เลยนะคะ จะเกิดผลอย่าง 100% กับคนที่ลงชื่อจุดเทียนแน่นอนนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ไม่ได้เสียบไมโครโฟน สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ สวัสดีค่ะคุณเจเจนะคะ อ๋อใช่ค่ะจำได้อยู่ว่าจุดไปรอบเมื่อกี้วันที่9นะคะ วันนี้จุดอีกแล้วนะคะ วันที่21 เดี๋ยววันที่29นะคะ จะเปิดลงชื่อ จุด รอบที่3นะคะ จุดรอบวันที่29นะคะ จะปิดรับลงชื่อวันที่28นะคะ ก่อน3ทุ่ม นะคะ ใครสนใจแอดไลน์มาได้นะคะ จุดเทียนสืบชะตาสะเดาะเคราะห์รับโชคนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวง นะคะ ให้กับเรานะ เมื่อกี้ตอนที่ถ่ายตอนที่ไฟลุกมากๆนะคะ ไฟมัน ลุกสูงมากนะคะ มันจะไหม้กล้องนะคะ แบมก็ต้องหยุดไลฟ์ไปก่อน ก็เลยรีบกลับมาไลฟ์ใหม่นะคะ พอเทียนมันไอ้นี่แล้วนะ ไฟมันขึ้นแรงมากนะคะ เพราะเยอะมากนะคะ วันนี้ประมาณ40กว่าดวงนะคะ 40 กว่าเล่มนะคะ น่าจะประมาณ40 45หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้แหละ อย่าลืมอธิษฐานขอพรนะคะสำหรับคนที่ลงชื่อนะ จะเกิดผลกับคุณแน่นอนอย่าง 100% นะคะ ผู้อ่านนะคะได้ฝากดวงเปิดดวงให้กับคุณแล้ว กับมหาเทพมหาเทวีทุกพระองค์ที่อยู่ข้างหน้าคุณตรงนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ทำพิธีเปิดดวงฝากดวงแล้วนะคะ แล้วก็มาจุดเทียน เผาเคราะห์เผาโศก เผาโรคเผาภัย เผาเสนียดจันไรนะคะ แม้กระทั่งโรคเวรโรคกรรมนะคะ เผาให้มันมอดให้มันไหม้ให้มันสิ้นไปนะคะ รอบหน้าจุดวันที่29นะคะ เปิดปิดรับลงชื่อวันที่28นะ ใครสนใจทักไลน์มาได้นะคะ อ๋อ คุณเจเจนะคะ โอ้ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็จุดไปแล้วก็บางคนก็เห็นผลเลยนะคะ โดยรวดเร็วนะคะ บางคนก็ต้องใช้เวลานะคะ การจุดเทียนเสริมดวงเนี่ยไม่ใช่ว่าจุดปีละครั้งเดือนละครั้งนะคะ เดือนหนึ่งเราสามารถจุดได้ถึง 3-4 ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงของเรานะคะ มันเป็นพิธีกรรมมาตั้งแต่โบราณตั้งแต่ล้านนาแล้วนะคะ พิธีกรรมนี้นะ มืดจัง กล้องไม่ชัดเลยอะ มหาเทพมหาเทวีนะคะ สวยมาก งดงามมากนะคะ ตอนไฟลุกอะท่านยิ่งสวยนะคะ แสงไฟส่องไปที่โต๊ะพระนะคะ โอ้ ทุกๆพระองค์เนี่ยท่านยิ่งสวย ท่านยิ่งงดงามนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ แบมต้องปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ไฟนะคะ มอดประมาณชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ไฟน่าจะดับหมดแล้วนะคะ ยังไงก็ทุกท่านที่ร่วมลงชื่อในการจุดเทียน รอบวันที่ 21 อย่าลืมอธิษฐานขอพรในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณอยากระลึกถึงพระองค์ ท่านก็กลับมาดูไลฟ์แล้วก็อธิษฐานขอมองดูดวงไฟได้เลย นะคะ จะเห็นผลจริงกับคนที่ลงชื่อจุดเทียนอย่าง 100% แน่นอนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวจะต้องปิดไลฟ์แล้วนะคะ กว่าไฟจะดับก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวจะไปเตรียมอัดคลิปต่อแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมลงชื่อจุดเทียนในครั้งนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีโชค มีลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย มีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง หายเจ็บหายป่วยนะคะ ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกสิ่ง และมีชัยชนะนะคะ ยังไงต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ